Another heading slowly, child is slowly taken. And the violence causes such silence. Who are we mistaken? But you see, it's not me, it's not my family. In your head, in your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, in your head, they are crying. In your head, in your head, surrounded, surrounded, surrounded. What's in your head?
โอเคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ArmyRacing นะครับทุกคนเออวันนี้เห็นไหมเบาะไม่มีนะเออเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวอะไรนะครับ ก็เบาะนั่นแหละครับ เป็นเบาะของอะไรนะครับลองคอมเมนต์มาดูนะทุกคน นี่นะครับ เบาะของเราเป็นเบาะเชงนะ ไม่ต้องพูดมากครับคือแกะเลยนี่นะผมสั่งแบบไม่ได้อันตรงนี้มาครับ ไม่ให้มีอันโลโก้ตรงนี้นะครับ ให้เย็บแต่ตรงนี้พอนะผมสั่งมานะทุกคน พี่แกใจดีมากนะครับ ลดราคาให้นะครับ และพี่แกก็แถมสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ เฟี้ยวจัดให้ทุกใบนะครับ ทุกใบแล้วก็ทุกคนนะครับสติกเกอร์นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันเลยพี่แกลดราคาให้นะครับโปรโมทโปรโมทให้พี่เขาหน่อย นี่นะ เฟี้ยวจัด ของดีโคราชนะครับ เพื่อนโคราช นี่บางๆเลยนะ เป็นใบที่สามนะครับของเพื่อนโคราช ตอนแรกเป็นสีดำแบบนี้แหละ แต่ว่ามีโลโก้ ใบที่สองก็เป็นสีแดงนะ ใบที่สามก็ใบนี้แหละครับ ดีจริงนะ ไม่ดีผมไม่ใช้หรอกเออ นี่ บางสวยนะครับ หรูๆเลยนะครับ ดูโลโก้ เพลินโคราชนะครับ สนใจสั่งได้นะครับที่เพจ หกร้อย ห้าสิบนะครับถ้าโอนนะหกร้อยห้าสิบ ถ้าเก็บเงินปลายทางนะเจ็ดร้อยนะครับผม ทุกคนอยากเห็นหรือยังครับแล้วผมจะใส่ให้ดู จะดูตอนใส่ไหม นี่นะเพื่อนโคราชไม่โฟกัสวะ นี่นะ งานสวยๆเลยนะครับ ตะเข็บแดงนะทุกคนเออ นี่ ก็ บางๆเลยนะครับ เบานะ เบานะ เดี๋ยวไปดู ตอนใส่เลยนะครับ นี่นะครับ เพลินโคราช แล้วก็แถมสติกเกอร์ให้ด้วยนะครับ โอนหกร้อยห้าสิบนะครับเก็บเงินปลายทางเจ็ดร้อยนะครับ ไปดูตอนใส่กันเลยนะครับไป โอเคนะครับทุกคน ก็ มาใส่ไปเลยนะครับ นี่ ดูอีกครั้งนะครับ เพลินโคราชนะ ก็ตรงนี้ครับ งานสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับเอาติดเตาเออ นี่นะใส่ง่ายๆนะน็อตแค่สองตัว ทำดีๆนะครับ อย่าให้น็อตหายนะหายนี่ซวยเลยนะครับ นี่ แค่นี้เออ ง่าย ครับ แล้วก็ ตัวนี้นะ ขันเลยนะครับ ขันพอตึงมือนะครับอย่าไปขันแน่นมาก ย้ำนะครับตึงมือนะอย่าแน่นมาก กลัวมาอันนี้นะครับกลัวมันเวลาเอาออกกลัวมันขันยาก แค่นี้นะครับก็เสร็จแล้วใส่ง่ายๆนะครับสำหรับเบาะเพลินโคราชนะ เดี๋ยวจะไปให้ชมนะครับอินเสิร์ตสวยๆนะครับขอเอารถไปข้างนอกก่อนนะทุกคน ไปดูอินเสิร์ตกันเลยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างนอกนะทุกคนเออ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่ให้ดูทรงรถ เป็นไงเออ เบาะเชงบางๆนะครับเพลินโคราช เรียบๆเลยนะ สวย นี่นะ เป็นไง โคตรสวยนะครับ เออ เอาเรื่อง เดี๋ยวไปชมอินเสิร์ตสวยๆนะครับ
Feel funky. Mwah. Anjir.